สวัสดีวันหยุดอีกนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เราก็มีเมนูโปรดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เสนอเมนูสปาเกตตี้ไก่ย่างค่ะ เพราะว่าไก่ย่างเรากินไม่หมดนะคะ เราก็เลยเอามาทำเป็นสปาเกตตี้รสจัดจ้าน ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งเมนู เตรียมตั้งกระทะลวกเส้นกันเลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้นี่มันก็แล้วแต่เราชอบนะคะ มันมีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่แล้วแต่ชอบเลย ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ให้มันร้อนให้ลวกประมาณ แปด นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นขึ้นมานะคะ จะเอาไปล้างน้ำหรือไม่ล้างน้ำก็ได้นะคะ ถ้าเราปรุงเราก็ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ เพราะเราปรุงเลย ใส่น้ำมันนะคะ สามช้อนโต๊ะก็ได้ หรือว่าถ้าชอบมันเยิ้มๆก็ใส่เยอะ ชอบไม่ชอบมันมากก็ใส่น้อยๆ เพื่อสุขภาพนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะ กระเทียมนี่เราหั่นเป็นฝานเป็นบางๆนะคะ เพราะว่าเราผัดสปาเกตตี้เราชอบแนวนี้นะคะ เราไม่สับ ใช้เป็นฝานบางๆนะคะ แล้วก็ต่อด้วยพริกแห้งเลยค่ะ เจียวให้หอมๆเลยค่ะ ต่อไปก็นางเอกของเรานะคะ ไก่ย่างห้าดาว บอกยี่ห้อไปเลยนะคะ เอามาจี่ฝอยๆไว้ แล้วก็เอามาผัดให้มันหอมนะคะ ต่อด้วยเส้นสปาเกตตี้เลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเร่งไฟขึ้นมานิดนึง ปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น เราก็ผสมไว้ คอนเซ็ปต์เราก็คือเหมือนเดิมนะคะ ชอบรสแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นไป ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เปิดไฟแรงขึ้นมาเลย นี้ใช้เตาไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวบิลค่าไฟมาก็จะสลบนิดนึง เพราะว่ามันแพงมาก ผัดให้เข้ากันนะคะ โห กลิ่นนี้หอมตลบอบอวนเลยค่ะ หอมมากๆเลย ตบท้ายด้วยใบโหระพานะคะ พอเราใส่ใบนี้ลงไปนะ มันจะยิ่งเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ชอบโหระพาจะใส่เป็นใบกะเพราก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ สูตรเดียวกันแค่เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบ เรามีโหระพาเราก็เลยใช้โหระพา แต่บางครั้งถ้าเรามีใบกะเพราเราก็ใช้ใบกะเพรา มาจัดจานกันเลยค่ะ เส้นที่ดูนี่เหมือนจะแข็งแต่จริงๆไม่แข็งนะคะกำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้าชอบนิ่มๆก็ลวกเพิ่มนะคะ เป็น สิบ นาที สิบสอง นาทีก็ได้ แต่เราชอบแบบเลียนแบบฝรั่งไง เขาจะต้องมีแบบคำว่า al dente อะไรอย่างเงี้ย เราก็เออลองมั่ง มันก็อร่อยดีนะคะ ยังพอยังฟันเรายังพอกินได้เราก็เลยเอา แปด นาที ถ้าฟันไม่ดีก็ สิบ นาที สิบสอง นาทีก็ยังได้อยู่ เป็นไงคะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ อันนี้เรามีไข่กุ้งนะคะ ท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งค่ะ แพงแต่อร่อย กินบ่อยๆก็ไม่ไหวนะคะ นานๆครั้งหนึ่งกินโอเคอยู่ กินบ่อยๆก็กระเป๋าฟีบค่ะ เพราะมันแพงแพงไอ้ไข่กุ้งเนี่ย แต่ว่าเราชอบซื้อมาเก็บไว้กินน่ะนะคะ มันอร่อยกรุบกรับกรุบกรับ เนี่ยค่ะ หน้าตาจานนี้ไม่แบ่งใครแน่นอนค่ะ กินคนเดียว ใครมาช้าก็อดไปนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ กินก่อนดีกว่า